เสิร์ฟไปนิดนึง
ขนมก็
เดียวนิดเดียว
ควงนะ
ดีแล้ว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 
มือต้องไวมือก็ไวเข่าไว
เสิร์ฟไม่ได้เหรอ เออ ได้
เออ
เป็นยังเป็นยังดีแล้วดีแล้ว
อันนี้นี่มันเป็นมัคโคของมหาวิทยาลัยเลยหรือว่าใช้เพื่องานนี้ครับหรือว่า
อ่า
เป็นของมหาวิทยาลัย
โอ้ยเน้นไปหน่อย
อ๋อไม่ใช่แค่งานนี้ไม่ใช่เรียนมางานนี้เฉย
เล็งไปหน่อย ไอ้
ๆใช่ผม
เพิ่งทำแต่ละปีอะ
ไม่ใช่ไปที่ เขาบ่อยนะมันเป็นของมหาอยู่กันมาแต่ไหนแต่ไร
ใช่ ใช่เก็บไว้
อ๋อครับ
เออ
โต้เพื่อนอยู่แพร่ครับอายุ80แล้วเรียนไม่โตขอบคุณไม่โต
เออ
81แล้วมั้งปีนี้ มาเรียนตอนนั้นมาเรียนที่นี่
เออดีเสิร์ฟดี
เดินไปกินเหล้ากันในเมืองครับเด็กเดินกลับผมมหาลัยก็เช้าพอดี มีรถก็ไม่มี <laughs> เล่าให้ฟัง
นี่
ครับ ดี
เสิร์ฟดีเออ
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ค่ะค่ะไม่ต้องตกใจ
เซตเซต อืม
ใจร้อนหน่อยต้องมา
ทานทานทานมือกัน
เปียกเปียกเปียก
ได้อยู่
ลง ปึ๊บลงเออ เออ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทานอยู่ทานอยู่
โอ้ยเสิร์ฟดีเสิร์ฟดีเสิร์ฟดี เน้นเน้นหน่อย บอกเน้นเน้นหน่อยป๋าเน้นเน้นหน่อย
บอกเป็นเจ็บมือหมดแล้วนี่
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ดึงให้ถึง5 นาที
เน้นเน้นก่อนยังไม่เกิน5 นาที
เอาไปต้อง5 นาทีด้วย
ได้
โอ้
โด่งไปหน่อย
ลงเนี่ยโอ้
เลยปล่อยมัน
ไม่พุ่งเท่าไหร่
โด่ง
เอาละ4-8เขาเรียกว่าช่วงเวลาวิกฤต
อะไรไม่เกิด ได้
โอ้ย เอาเอาเอาเออ พักกันได้พักกันได้
กลัวสับผิดนะปะ
เป่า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 
มีเป่าด้วยมีเป่าด้วย
กลัวสับผิด หน่วย
โอ้ย
เข้าโกไม่ได้เลย
ใช่
เข้าโกไม่ได้เลย
ขึ้นแบ็คไม่อย่างเดียว ไปท้าไม่ได้
ใจเย็นใจเย็น
ที่สูตรมันเซตบล็อกไป ดี
โอ
เฮ้ย้
ย
ไม่ลง
โหมาแล้วมาครับ สกอร์วิกฤตมาแล้ว9-7ขอหนึ่งลูกก่อน
ดีแบ็คไว้ ดีแบ็คไว้ ตามดิ้
โอ
ตาแบ็ค
โอ้ย98 98
ยกแบ็คอย่างเดียว เนี่ยบัวพาตัวหัว
สี่ นาทีอยู่4 นาที4 นาที 5 วิ โอ้ย9 เท่าอ่ะโอ้ย
โอเคโอเค
เออ
เน้นๆหน่อยป๋าเน้นๆหน่อย
เน้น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 
ดี
โอ้ยโอ
ไอ้ยา
เน้นไป
เห็นผ่าน้ไม่เห็นผ่านเน็ตมาคิดว่ารอดแล้วอ้าวหลุดเลย
ย เน้น
เน้นไปนิดนึง
ดี
เออ
ดี เสร็จแล้วอ๋อดีเหรอ
เน้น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 
ตกใจ
เน็ต โอ้ยเน็ตออก เอ้ยหัวใจจะวาย
ดี ดี
เอ้ย เอาอีกลูกเดียว เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เสิร์ฟสองคนท้ายเสิร์ฟ
เป่าก่อนเป่าก่อน
เปลี่ยนมุมนะ
โอ้ ย
3 แต้ม
โอ้ยตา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 ย
สูสี
เออเอาไว้เอาไว้
เขาพลาดเราก็พลาดไม่
เราพลาดตามเดียวเราพลาดไหนแล้วยังไม่ได้ตีเลย
เออ เออเน้นหน่อยเน้นหน่อย
วิ่งเสือเลือดออกเลย
เออ
ไม่เสิร์ฟแบ็คแล้วอ่ะเสิร์ฟโฟเลยว่ะ ผมไม่เอาแล้ว
โอ้ยห้ามดีเลยไม่ได้
เอ๊บโอ้ย
โอ้สูสีมากเลย แบ็คเสีย3ลูกว่าไม่เสิร์ฟแบ็คแล้วอ่ะ
ไม่เลย เสิร์ฟแล้วก็ตกเลยเพราะยังไงเราก็นำเราไม่มั่นใจเสิร์ฟนะโดนเลยโดนบล็อก
เออ เน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อย
เสือไม่ตกแล้ว วัดไปเลย
แบ็คแบ็คเลยเออ มั่นใจหน่อย
ไม่ต้องตัดใส่ไปดื้อๆอย่างเดียว
โอ้ย เฮ้ย
คนรู้แล้ว
โอ้ย
กรรมการจะยิ้ม กรรมการบอก
เอ้ย
อย่าเครียดอย่าเครียด
กรรมการบอกไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ย ตายตายตาย
ตัดลงก่อนนะ เออ
อ้า โอ้ย
20 ก่อน20
เอ้ย เออ เกม21เกม21
เดี๋ยวเสียง ดี
อ้า เออ16เกม21เกม21ครับ
เอา
ได้เสิร์ฟได้เสิร์ฟ
เออ
เสียงเลยเมื่อกี้
เอาใจเย็นใจเย็น
ไปอย่าเสียอย่าเสีย ไม่เสิร์ฟไหลมาเลยนะลูกเสิร์ฟ ดี
เออโอ้ โหนี่ game of the match โอ้ game of the match of the day
18นู่นถ่ายไว้ด้วย
โอ
ยังไม่ 20เลยนะคุณ
้ สุดยอดครับ18-16 1-1มาสมเด็จกับแม่โจ้ครับ
แต่ดีพอดิวเสิร์ฟไม่เสียแล้ว
สุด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 
ดีว่าพอดิวเสิร์ฟไม่
ปลดล็อกปลดล็อก
แต่ดีว่าพอดิวแล้วเสิร์ฟไม่เสียเลย
coaching หัวใจจะวายครับหัวใจจะวาย
ไปถึงใครเขาหรือพวกเรา
พวกเราจะวายหัวใจจะวายครับ หัวใจจะวายครับ
ถ้าเป็นคนเล่นนี่กดดัน
ใช่ใช่ปลดล็อกแล้วปลดล็อกแล้ว
ปวดหัวเลยวะหมดแล้วหมดแล้ว
ปลดล็อกปลดล็อก
เชียร์